โอ้โห เดี๋ยวเอาหอยมาใส่ในมาม่านะครับท่านผู้ชม นี่น้ำร้อนก็จะเดือดอีกรอบแล้วครับนี่ครับต้มมาม่าครับท่านผู้ชม ต้มมาม่าใส่หอยนะครับนี่ครับใส่หอย โอ้โห หอยแต่ละตัวครับ ตัวใหญ่ๆโตๆครับท่านผู้ชม มื้อเที่ยงครับวันนี้มื้อเที่ยงนะครับ
ใช่ แต่
ใจนะยังไง กดนี้เนาะ โอเค ได้ต้มเมนูกันมาม่ากัน กดใหญ่กดใหญ่ มาต้มมาม่าอยู่แล้ว มาม่าล่ะ สุดอะสุดอะ โอเค
ไปดูมานะ ไปเออไปเอา
ไปไหม
ไปตกไปเลยที่ปากหลง
ไปไหม
ตกมารอดพอได้คิดอะไรอุ้ย
ได้ กับ
อันนี้ไป
ทำให้เลย
ยาวป่า
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตามที่นัดหมาย ที่ลง ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับว่า จะลงทะเลนะครับก็ตอนนี้เวลา 9 โมงนะครับลงทะเล 9 โมงกว่าๆครับลงทะเล2คน คิงตะนะครับวันนี้จะไป แคมปิ้ง ที่ชายหาดนะครับโอ้ยมา โอ้ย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  โอ้ยลำโอ้โห มาไล่นะครับมาไล่ มายิกไอ้ตาต่างได้ ฮะ เหลืองนั่น อันนั้นโอ้โห มามันไล่มามันไล่ มาถึงที่ กับรีสอร์ทนะครับก็กำลังสร้างรีสอร์ทครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับจุดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ที่เกาะนู้นนะครับ เราไปแคมปิ้งวันนี้นะครับท่านผู้ชม แคมปิ้งปาอุปกรณ์พร้อมเลยครับวันนี้ ทั้งหม้อทั้ง ไปต้มมาม่ากันที่ ชายหาดนะครับท่านผู้ชม ถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้จะมองเห็นรีสอร์ทเลยครับ นี่เราก็เดินมาถึง จุดคลองครับแต่วันนี้ น้ำ5 ค่ำ 5 ค่ำ 6 ค่ำนะครับ ก็น้ำวันนี้จะขึ้นไม่ค่อยถึงนะครับ เดินข้ามได้ทั้งวันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเกาะจุดนู้นนะครับที่เคยไปหาหอยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งที่ เกาะ ปีปีโอเค เดี๋ยวเราข้ามจุดนี้ไปก่อนนะครับ ปูเล็กก้อยปูเล็กก้อย ปูหินปูหินปูหิน นี่
ตัวเล็กเอง
ตัวเล็กเออตัวเล็กไม่ต้องเอา ปู เยอะนะครับปูเยอะ โอเคตัวเล็กเดี๋ยวเราไปหาหอยกันดีกว่า
ได้ป่าจ้าตัวย้อย
วางของจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแคมปิ้ง จุดนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะแคมปิ้งจุดนี้ ไหน นี่ครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะแคมปิ้งจุดนี้แล้วครับ เดี๋ยวปลูกเปลปลูกอะไรไว้ โอเคปลา เดี๋ยววางกระเป๋าไว้จุดนี้นะครับท่านผู้ชม ปลูกเปลพร้อม นี่ครับวันนี้ทั้งวันนะครับนี่มาม่านะครับมาม่าเดี๋ยวมาต้มมาม่ากับหอยนะครับท่านผู้ชม เปลพร้อม ตอนนี้ผมก็มาถึงที่จุด หาหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจอทีมงานก็มา หาหอยนะครับเดี๋ยว จุดนี้นะครับที่เดี๋ยวเรามาแคมปิ้งแล้วก็ต้มมาม่าจุดนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปหาหอยก่อนเดี๋ยวก็เอาหอยมาต้มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่ครับเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ตัวแรก <laughs> เสียงดัง ปังเลยครับตัวแรกครับท่านผู้ชม วัดตัวใหญ่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ ตัวที่สอง หาหอยไปต้มมาม่าครับโอ้โหนี่ครับเจออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวใหญ่นะครับ มาที่หมายนะครับมาที่หมาย โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอดแล้ว นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับจุดนี้นะครับ หอยพวกนี้ต้องเอามีดแบบ นี่ครับ มีด แหลมๆคมๆนะครับมันจะลงลึกๆนะครับ ก็หอยพวกนี้มันจะฝังอยู่นะครับท่านผู้ชม ฝังอยู่ แต่ว่าต้องขยันขูดนะครับ ถ้าไม่ขยันขูดก็ไม่เจอ มันอยู่แถวแถวโคนไม้นะครับ ตัวใหญ่นะครับผม นี่ครับ โอ้โห นะครับ โอ้โหตัว เริ่มเติมเลยครับท่านผู้ชม มาถึงก็เจอเลยนะครับโอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัวพูดได้เลยครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้ว ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่นะครับนี่ นะครับได้2 4 6 8 9ตัวครับตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม หอยแครงลิงเดี๋ยวเอาไปต้ม แล้วก็ต้มกับมาม่านะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาชมกันต่อ ตอนนี้อยู่ที่เกาะ หาดนกนะครับท่านผู้ชมเกาะนกนะครับเกาะนี้ที่ เคยมาทำคลิป นี้ตลอดนะครับอยู่จุดนี้นะก็อยู่ที่เกาะนะครับก็มาเจอทีมงานครับมากันหลายคนนะครับวันนี้มาหลายคน เดี๋ยวบ่ายประมาณบ่ายโมงมีทีมงานจะตามมาอีกนะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวจะมาแคมปิ้งรอจุดนี้นะครับ ต้มมาม่าต้มเพราะว่าวันนี้จะเอาข้าวมาแต่ ข้าวสารมา ไม่ได้เอามานะครับ เลยก็เอาแต่มาม่านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไร กินมาม่าประทังชีวิตไปก่อนนะครับวันนี้นะนี่เดินพอได้หาครับท่านผู้ชมทีมงานก็อยู่ฝั่งนู้นครับกำลังขูดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาขูดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปแคมปิ้งนะครับอ๋อไปต้มนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ได้อยู่ประมาณนี้ ก็เคยมาหาแต่ชาวบ้านเขา จะมาหากันเยอะนะครับช่วงนี้ โอ้โหนี่ครับเสียงแบบนี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวโตเลยนะครับ จะตัวโตๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครเข้ามานานเป็นปีครับก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ พวกเราก็มากันหลายคนนะครับ มากันหลายคนแต่ไม่รู้ ต้องงมหานะครับหอยพวกนี้ หอยธรรมชาตินะครับต้องงมหานะครับไม่ใช่ว่า มาเจอปั๊บคว้าเลยไม่ใช่นะครับแบบหอยธรรมชาตินะครับเนี่ยต้องขุดอย่างนี้ครับต้องขุดโอ้โหแต่ว่า ถ้าคนหาไม่เป็นก็เปล่านะครับไม่ได้ ต้องอาศัยว่ามาประจำ ต้องรู้หมายด้วยนะครับ หอยพวกนี้ต้องรู้หมายนะครับถ้าไม่มีหมายก็ได้อดเลยแหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมกันต่อนะครับชมกันต่อ มาลุ้นกันนะครับวันนี้ยาวๆเลยครับท่านผู้ชมยาวๆเลยแหละโอ้โหคอยลุ้นเดี๋ยวกิงตะไปตกเบ็ดครับไปตกเบ็ดอยู่ที่ริมคลอง โอ้ได้ไหมจ้า นกเงียบเลยเนาะ โอ้โหหมายนี้หมายเดียวนะครับยันโอเกือบ20เลยครับท่านผู้ชม เกือบ20เลยครับโอ้โห ครับไม่ต้องไปไหนนะครับอยู่จุดนี้นะครับผมจะเจอหมายเดียว ฮะ โอ้โห สนุกเลยครับท่านผู้ชม มาแล้ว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  ขูดหอยสักพักแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เวลาก็ประมาณ10 โมงกว่า เดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันนะครับพอตอนนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็ได้อยู่ประมาณนี้แล้วครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวไปต้มมาม่า พอดีกลับจาก เก็บยางก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะไปทานมาม่าต้มมาม่าแค็มปิ้งพักก่อนนะครับเพราะว่าน้ำอยู่จุดนู้นนะครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้เดินมาที่ ถึงลาน กับลาน รอย น้ำสาดนะครับคลื่นซัดนะครับท่านผู้ชมคลื่นซัดกิ่งไม้ก็ตายหมดนะครับท่านผู้ชมจุดนี้ ครับจะเป็นเกาะนะครับประมาณสัก จุดนี้เป็น หลายไร่นะครับ40-50 ไร่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป ต้มมาม่าพักเที่ยงกันก่อนนะครับเพราะว่าน้ำก็อยู่จุดนู้นนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่เดินมาที่ ปลูกเปลไว้จุดนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา ออกไว้จุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมาต้มมาม่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหา กิ่งไม้ก่อนนะครับ โอ้นะครับ รองเท้ามาทำไฟนะครับจุดก่อไฟ เดี๋ยวมาตัดนะครับท่านผู้ชม โอ้ ต้มหอยก่อนนะครับ ต้มหอยก่อน นี่ต้มหอย แค็มป์ปิ้งที่ริมชายหาดนะครับ โอ้โหไฟลุกหมูเลยครับเดี๋ยวต้มมาม่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาต้มมาม่า เดี๋ยวต้มหอยก่อนตะมาต้มหอย เดี๋ยวเรามาต้มมาม่า ไฟลุก เลยผ่านสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเอาหอยมาใส่ไหมมาม่านะครับท่านผู้ชม
ตัวปานนุ่มมีแล้วหัวที่หนึ่งปากนี่มาถึง ที่แรกลงร่องกันได้ร่องกันเลย
นั่นตัวยังไง
มาเสีย
นะ
ด้วยกองมาเลยกันหรอ
โอ้หอยจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เองมาแล้ว
เดี๋ยวต้มมาม่านะครับ
ใส่เปียมาเลย
จ้ะ ตัวเล็กเหรอเดี๋ยวย่างเดี๋ยวกินกันตรงนี้เลยตะ
ใช่
เดี๋ยวย่างโอ้โหปลา ครับเดี๋ยวตะเอาแกะมาม่าเลย นู่นมาม่าอยู่ในห่อนู่นเดี๋ยว มาม่าอยู่ในห่อนี่ นู่นอยู่นู่น แกะมาม่าเดี๋ยวแกะหอย
ต้มไหนนะ
เนี่ยกับในหม้อ
จั่ว
โจะ
อ๋อนี่มา
ไม่เป็นตะไม่เจอ เดี๋ยวไม่ตะเดี๋ยวไม่มาเลยนี่มาอักมา
ปืน
ไม่ฟืนเดี๋ยวไม่ฟืนนะครับ
มาแบบนี้
ไม่ฟืนเยอะนะครับท่านผู้ชม เยอะไม่ฟืนเยอะ
ในป่าไม่เป็นไรเยอะ อำนาจมาเผาป่า
สุดฟิวเลยตาเอ้ย อ๋อจะสุกแล้วตะ ยกหอยก่อนดีกว่า
ขโมยนะ
เอา เดี๋ยวต้มน้ำร้อนโอ้เนี่ยสุกแล้วนะครับ หอยสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่หอยสุกเรียบร้อยแล้วร้อยแล้ว เดี๋ยวเทน้ำออกก่อนนะครับ
ในป่าที่ตัดไม้ตัดขึ้นมา
เทน้ำออกก่อน เดี๋ยวหาที่รองก่อนนั่นน่ะ รองบนนั้นไปเลยตะ รองบนนั้นแหละ โอ้กัน ฟืนนี่ใหญ่ ดับ
เป็นกอได้เลยอ่ะ
วน
นั่นกี่ยัง
ไหน
นี่ไหนกุดนี่
จริงอ่ะ วน เอาเทวันนั้นเลยตะ
ต้นใจวะ ต้นใจไม่หมด ต้นใจหมดแล้ว
นั่นนะ นี่ตะใส่น้ำ ต้มน้ำร้อนก่อน
มักไหม
มาม่า2 อ โอเค ได้
ใส่มาม่าไปเลย
ให้มันร้อนก่อน อ้าวปิดฝา
เลี้ยงทำไมครับ
ไม่ตุดแล้วตะต้องให้ตุดทำไมไม่ตุดมันเดี๋ยวมันติด
นี่ล้นดินมาแล้วดิ
ไม่เป็นไร หอยธรรมชาติ หอยธรรมชาติต้ม
ถ้าต้มในธรรมชาติเลย
เดี๋ยวใส่ในมาม่าโอ้โห นี่เนื้อนะครับท่านผู้ชมเนื้อหอยโอ้โหอร่อยเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลอง ท่านผู้ชมดู สุดยอดโอ้โหเต้าเนื้อหวานหวานเลยครับ สหาเลย
อ๋อ
จวนก็ยังเต้า
นั่นแหละจน
กลมกลมอยู่นู้นกลม
ว้าวว้าวมากันนู้
มาหน่อย
ว้า
ลืมป่ากาแฟมาเลย
ก็มาม่าได้นั่นเลย
ใจนี่กินต้องคน
เดี๋ยวกินกับข้าวนี่ก็ได้
เลย มา นี่เลยนี่กับมาม่านะครับเอาชีวิตรอดนะครับวันนี้นะครับนี่มาม่านะครับท่านผู้ชมมาม่า2 อนะครับ2 อ กำลังต้มน้ำร้อนอยู่นะครับ โยมา โอ้
ว้าว
กะแกะอ้อยตะแกะอ้อยมา
อะไรขึ้นมา
สุดยอดเลยตาเอ้ยได้ feel แล้วได้ feel ประทังชีวิตวันนี้ อาหารมื้อเที่ยงใช่ไหมคุณเลยทำไมคุณ
ไอ้ปืน
ไม่ปืน ไม่ปืนลืมมา
ตัวยี่ปีกัดมันเลย
ไม่ปืนก่อนไม่ปืนไม่ปืน
แป๊บนึง
เดี๋ยวแกะอ้อย ได้จน
นั่นไหนตุ้ง
กับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้มมาม่าเสร็จ
กับแกะอ้อยนะครับท่านผู้ชมนี่
แล้วก็เดี๋ยวมาทานมาม่าพร้อมกัน
อ้อย โอ้
เสร็จแล้วเราก็
ตาย
ไปล้วงปูคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าล้วงปูดำ ทานมาม่าเสร็จแล้วก็ไปล้วงปูดำนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ลืมช้อนนะครับ ลืมช้อนมีแต่ส้อมนะครับ หอยตัวใหญ่ๆโตๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม หอยตัวใหญ่
โอเค
ไอ้ตะเอานี่ไปด้วยเลย อ๋อได้แล้วนะหนึ่งตัว